นี่แหละครับคือวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาโดยเฉพาะวัฒนธรรมของจังหวัดนครพนมนาแกก็มีนะครับ ภูไทยมันจากเรนูแล้วก็เลยไปถึงนาแก อย่างลำภูไทยนี่ มันจะกล่าวถึงนาแกขาดนาแกว่าได้ โอ้ยละสาวภูไทยเอ๋ยสาวภูไทยไปขุดแง่ทางอำเภอนาแกเห็นหูแง่เอาไม่แง่นี่นะ บาดว่าแย่แดงเขาตรงสิ้นละหลงห้องว่าพี่เลอผู้ไทยน้อยเจอมีเถิงกระเลิมน้อยเจอมีดำนาง นี่คือ วัฒนธรรม ทาง นครพนมเรานะครับจะกล่าวถึงตัวอำเภอทุกอำเภอ ทีนี้มันมีนักแต่งหลายคนที่กล่าวถึงอย่างทางภาคอีสานเราดิ เด็กๆไม่จำเป็นต้องท่องก็ได้จังหวัดในภาคอีสานเนี่ย น้องแววอยู่จังหวัดอุบลอย่างนี้ น้องมนอยู่จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษน้องกุ้งน้องแมวทั้งน้องแอวบุรีรัมย์ไก่ถิ่น ร้อยเอ็ดก็น้อง
ได้ เจ้าพุกเฮือนใส่หลุม เจ้าจังง่ายที่บนานง่ายฐานมองอยู่เพราะว่า เจ้าน่ะนอนทักเพิ่น เพราะว่าเจ้านายเฮากูมือนี่เพิ่นบ่ได้ง่ายตาดินตาหญ้า เฮือนละเฮือนเฮ็ดละเฮ็ด ถ้าแม่นเจ้าอยากหายเจ็บหายไข้เจ็บเป็นเอ็นอุ่น เอาหมดเพิ่นมาหมอเอาหมอเพิ่นมาง่าย เฮ็ดบ้องให้เพิ่นอยู่เพิ่นเซาเซินขึ้นบ้านขึ้นเฮือนอันนี้เฮาทักเพิ่นอยู่ กันว่าสีโนทางออกคำแพงอื่น ขั้นว่าบอกเจ้าทางไป ขั้นว่าเจ้าเฮ็ดแล้ว เจ้าสิหุ้งดอกจาน เจ้าสิบานโนดอกพายใส่งามโนกะเกา ขั้นนอนหลับเจ้าสิได้เงินหมื่นนอนตื่นสิได้เงินแสนแบนมึงมาได้แก้วมานีโซโตนายมันนั่นโลดบ่มี อันนี้เจ้าที่บริหารเจ้าฐานเพิ่นบงอยู่ เฮาเราอยู่ดี อยู่พื้นยังบ่พอลูก เอาเตียงมาตั้งนอนขึ้นอีก เพิ่นเราอยู่ใต้ เพิ่นเราซี่ทางออกบอกทางไปเจ้าเราเบิ่งบ่ได้ทางผีนั่นเราเต้าเอาได้ เฮาเราเซินเพิ่นขึ้นอยู่คันห้า มากสองคำคำมากนี่กลัวเจ็บได้กลัวไข้ดีได้ไปเฮ็ดหยังต้องมีคำมากมากสองคำยาสองกอกเข้าพาหนึ่ง สิ้นผืนแพรว่าเซินเพิ่นจากดินของท่าจากหญ้าของเสาขึ้นไปปกปักรักษาผู้ขายผู้เงินเด้อบดีให้เจ้านำไปเอิ้นเด้อบ้านโพธิ์ศรี ของแท้เด้อหนูเด้อ